เซียนพันธุ์อมตะปะทะฮีโร่
ชื่อเรื่องอยู่ตรงนี้ นี่ Rainbow Rangers อย่างนั้นเหรอ
Rainbow Ranger อย่างนั้นเหรอ
ฮะอะไรนะ Rainbow Rangers อะไรคือ Rangers เหรอ พวกเขาก็คือฮีโร่ห้าคนที่อยู่ในระดับ God Class ยังไงล่ะ นี่ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเนี่ย แบบนี้ต้องโกยให้ไวแล้ว และฉันผู้นี้จะได้เป็นนักข่าวคนแรกที่ได้สัมภาษณ์พวกเขาในวันนี้ เอาล่ะทุกคน พวกเรามาทำสิ่งนั้นกันเถอะนะ เริ่มได้ฮึบ Bamboo Red Bamboo Black Bamboo Blue
Bamboo Pink Bamboo Yellow พวกเราคือ
พวกเราคือ Rainbow Rangers
Rainbow Rangers เอ้ยเสียสายตาเป็นบ้า
ทำเชี่ยอะไรกันฟ้า ตลกเป็นบ้าเอ้ยไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน พวกเขาก็ยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลย ใช่แล้วล่ะ ถึงแม้ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไป แต่ว่ากฎของโลกใบนี้นะก็ไม่เคยเปลี่ยนไปหรอกนะ เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมขอถามก็ได้หรือเปล่า คือว่าการที่พวกคุณมาอยู่ที่นี่ หมายความว่าพวกคุณจะเป็นคนทำหน้าที่ในการทดสอบปลายภาคของนักเรียนโรงเรียนแห่งนี้หรือเปล่าครับ ถูกเพ่งเลยล่ะ พวกเราจะมาเป็นผู้ทดสอบให้กับการสอบของนักเรียนในปีนี้ ซึ่งพวกเราเองก็หวังว่านักเรียนทุกคนจะสามารถรับช่วงต่อการเป็นฮีโร่ที่คอยปกป้องโลกต่อไปได้นะครับ
ปกป้องโลกงั้นเหรอ ปกป้องบ้าบออะไรกัน ก็พวกเขาเองไม่ใช่หรือยังไงที่เป็นคนจัดการสัตว์ประหลาดไปจนหมดโลก และตอนนี้เด็กอย่างพวกเราจะเอาพลังไปปกป้องอะไรได้ ไม่ใช่ว่าการที่มาทดสอบนักเรียนในครั้งนี้เพราะว่าเบื่อชีวิตไม่มีอะไรจะทำมากกว่าละมั้งเฮ้ยฉันเองยังรู้สึกบรีบรีไม่หายเลยที่เห็นฉากเปิดตัวของเขาอะ
โอ้พระสงฆ์ถ้างั้นก็เป็นเรื่องจริงสินะครับ ที่พวกคุณมาทดสอบนักเรียน ว่าแต่สัตว์ประหลาดที่พวกคุณจะนำมันมาใช้ทดสอบนักเรียนในครั้งนี้ แข็งแกร่งขนาดไหนกัน แล้วพลังของสัตว์ประหลาดตัวนั้นคืออะไรกันเหรอครับ ว่าแต่ว่าพวกคุณคิดว่าในการสอบครั้งนี้ นักเรียนจะสามารถยืนหยัดต่อสู้ได้จนถึง สิบ นาทีหรือเปล่าครับ
นี่คนพวกนี้เป็นบ้ากันหรือยังไง ถึงได้แต่งตัวแล้วก็ชอบทำท่าแปลกๆแบบนั้นน่ะ เกิดอะไรขึ้นกับคนในโลกใบนี้กันล่ะเนี่ย นายเพิ่งจะมาจากโลกอื่นก็คงไม่ชินล่ะนะ แต่นี่ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ถึงแม้ว่าฉันเองจะรู้สึกแปลกๆก็ตามเถอะ แต่นั่นน่ะก็เป็นเพราะว่าเหล่าฮีโร่มากมายเหล่านี้คอยช่วยปกป้องโลกเอาไว้ พวกเขาจึงถือได้ว่าเป็นผู้นำต่างๆให้กับโลกใบนี้ ทั้งเอกลักษณ์เฉพาะตัวหรือว่าชุดแต่งกายก็ตาม และเพราะว่าพวกเขาน่ะช่วยปกป้องโลกใบนี้ โดยที่ต้องเอาชีวิตของตัวเองเข้าไปเสี่ยง โดยที่ไม่กลัวตายเลยสักนิด นั่นน่ะจึงทำให้โลกใบนี้กลับคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้งยังไงล่ะ นี่แหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมพวกเขาถึงได้เปรียบเสมือนดาราดังจนถึงขั้นทำให้นักข่าวแตกตื่นได้ขนาดนี้ แม้ว่าพวกเขาเองจะชอบทำท่าแปลกๆกับใส่ชุดแปลกๆก็ตามอะนะ หลังจากที่โลกของเรากลับมาสงบสุขอีกครั้งน่ะ ฮีโร่มากมายก็ต้องตกงาน บางคนก็ต้องผันตัวไปเป็นโอตาคุ บางคนก็ใช้พลังของตัวเองในการทำงาน แต่บางคนก็ไม่สามารถใช้พลังของตัวเองได้ เพราะอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น ก็เลยเอาเวลาไปเลี้ยงสัตว์ประหลาดจนเหมือนกับสัตว์เลี้ยงทั่วไป แต่ในขณะเดียวกัน ฮีโร่ระดับสูงอย่าง Steel Beetle และกลุ่มขบวนการ Rainbow Rangers ก็ยังคงต่อสู้กันเองเพื่อช่วงชิงอันดับความแข็งแกร่งของกันและกัน
เฮ้ย Steel Beetle ฉันได้ข่าวว่าแกคือคนที่สวมชุดเกราะที่แข็งแกร่งที่สุดบนพื้นดินอย่างนั้นหรือวะ แต่ว่าแย่หน่อยเนอะ เพราะว่าตอนนี้น่ะ ฉันแข็งแกร่งกว่านายแล้ววะ
แน่นอนว่าไม่มีใครชอบความพ่ายแพ้หรอกนะ เพราะฉะนั้นฉากจับมือในทีวีแบบไม่เต็มใจก็มักจะเกิดขึ้นให้เห็นเป็นประจำเสมอ ที่ฉันเล่ามาทั้งหมดน่ะ ฉันกำลังจะสื่อว่าที่โลกมันเป็นแบบนี้ ก็เพราะว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมามันเป็นแบบนี้นั่นแหละนะอีแต่ก็ไม่คิดเลยว่าพวกเขาจะเป็นผู้ที่มาทดสอบนักเรียนในการสอบปลายภาคครั้งนี้น่ะ แบบนี้มีหวังพวกเราไม่ผ่านแบบพันเปอร์เซ็นต์แง่ๆนั่นน่ะสิ อย่าว่าแต่ต้องเจอพวกเขาแล้วไม่ผ่านเลย ต่อให้เป็นฮีโร่ระดับ God Class คนอื่น พวกเราก็สอบไม่ผ่านอยู่แล้วอีนี่มันจะไม่มีทางเลยหรือยังไงที่ชีวิตนี้ของฉันจะสอบผ่านน่ะ
การสอบที่พวกเจ้าพูดถึงกัน คือการให้เหล่าศิษย์มาสู้กับคนพวกนี้งั้นเหรอ น่าสนใจดีนี่
จะยังไงก็ช่าง ยังไงซะตอนนี้นายก็สอบผ่านการเป็นฮีโร่แล้วนี่นา ซึ่งตามกฎของสมาคมฮีโร่แล้ว นักเรียนน่ะสามารถนำอาจารย์ที่ผ่านการสอบฮีโร่แล้วเข้าไปช่วยเหลือได้ ถ้าเกิดว่าผู้ทดสอบคือฮีโร่ที่มีพลังมากกว่าฮีโร่คลาสสิบล่ะนะ ซึ่งในการทดสอบนี่น่ะไม่จำเป็นว่าเราต้องเอาชนะฮีโร่ได้อย่างเดียวเท่านั้น หากแต่ว่าสามารถเอาชนะสัตว์เลี้ยงของฮีโร่ได้ ก็จะถือว่าสอบผ่าน ซึ่งอันที่จริงแล้ว พลังฮีโร่ของฉันน่ะสามารถเอาชนะฮีโร่ระดับคลาสสิบได้ อย่างน้อยๆแล้ว พลังของฉันก็น่าจะอยู่ที่ระดับ legend แล้วด้วยซ้ำ แต่ว่าพวกเขาก็ยังไม่ยอมให้ฉันผ่านสักที
ฟังดูไม่มีเหตุผลเลยสักนิด ทั้งๆที่พลังของเจ้าก็ถึงเกณฑ์มาตรฐานที่ผ่านแล้วไม่ใช่หรือยังไง
เป็นเพราะว่าสุดท้ายแล้วฮีโร่ที่เป็นอาจารย์พวกนั้น ดันลงไปสู้กันเองแทนที่นักเรียนจะได้สู้กันยังไงล่ะ
นี่ไม่ได้เจอกันนานเป็นยังไงบ้าง ได้ข่าวว่าปีนี้นักเรียนห้องนายน้อยหลอมแหลมน่าดูเลยนี่นา <laughs> จะบอกอะไรให้นะ ถึงนักเรียนห้องฉันจะน้อย แต่ก็น้อยยังมีคุณภาพว่ะ แกมาขิงฉันแบบนี้ เรามาสู้กันให้รู้ดำรู้ดีกันไปเลยไหมล่ะ จะได้รู้กันไปเลยว่ามันเป็นยังไง เฮ้ย จะให้พูดอีกกี่ครั้ง ข้าก็ยังยืนยันอยู่ดี ว่าบนโลกของพวกเจ้าไม่มีใครสติดีเลยสักคน
ก็นั่นนั่นแหละนะ พอเป็นแบบนี้แล้ว ปีที่แล้วก็เลยทำให้มีนักเรียนมากมายต้องลาออก ปีนี้ฉันเองก็ต้องขอร้องกับพ่อของฉันไว้เหมือนกัน ไม่อย่างนั้นแล้วฉันคงได้เลิกเรียนไปแล้วล่ะ
พวกเจ้าวางใจได้เลย ตราบใดที่ข้าได้สอนพวกเจ้าแล้ว ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่เป็นเรื่องใหญ่หรอกนะ ข้าจะตั้งใจสอนพวกเจ้าอย่างเต็มที่เลย ใช่แล้วล่ะ เราเองก็ต้องทำหน้าที่ให้ลูกศิษย์ของเราสอบผ่านให้ได้ นี่แหละคือหน้าที่ของอาจารย์ที่ถูกต้อง
จะจริงเหรอ
จริงสิ ผู้เป็นเซียนน่ะไม่โกหกหรอกนะ
หัวหน้าคะ ดูที่ยืนอยู่ตรงนั้นสิคะ หมอนั่นน่ะคือฮีโร่หน้าใหม่ ฉายาชายชุดดำที่กำลังเป็นข่าวอยู่ในช่วงนี้ ได้ข่าวว่าหมอนี่จัดการกับฮีโร่ระดับ God Class ไปหลายคนแล้ว
นี่เธอเชื่อจริงๆเหรอว่าข่าวพวกนั้นจะน่าเชื่อถือจริงๆนะเดี๋ยวนี้โลกโซเชียลมีเดียจะทำให้ใครเด่นใครดังนะมันไม่ใช่เรื่องยากหรอกนะ
แต่แต่ว่าจนถึงตอนนี้ทั้งทักษะและความแข็งแกร่งของหมอนั่นก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดเลยนะคะ
จริงด้วยสินะ เห็นว่าแม้แต่ Steel Beetle ก็ยังแพ้กับมันเลย แบบนี้คงไม่ใช่เล่นๆแล้วล่ะ Steel Beetle นะก็แค่ฮีโร่ระดับ God Class อันดับที่สิบ หรือจะเรียกได้ว่าปลายแถวก็ยังได้ ยังไงซะ พวกเราก็จัดการกับ Steel Beetle ได้ง่ายๆอยู่แล้วล่ะ จะเอาหมอนี่ไปเปรียบเทียบกับ Steel Beetle ฉันว่าก็ออกจะดูถูกชายชุดดำคนนี้เกินไปหน่อยแล้วล่ะนะ บันบูเยลโล่ตรวจสอบพลังหมอนั่นให้ทีสิ
รับทราบค่ะ เปิดใช้งานระบบตรวจสอบพลัง
เปิดใช้งาน ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง น้ำหนัก แปดสิบสองจุดแปด กิโลกรัม อายุไม่ทราบ พลังฮีโร่ไม่มี ชนิดการต่อสู้ไม่มี ความแข็งแกร่งในการต่อสู้ ระดับห้า
มหมอนั่นไม่มีพลังฮีโร่งั้นเหรอ แต่ว่าจากภาพในข่าว หมอนั่นก็บินได้ไม่ใช่หรือยังไง นี่มันแปลกมาก หรือว่าหมอนั่นจะไม่มีพลังแต่ใช้อุปกรณ์ในการต่อสู้กัน
ไม่หรอกนะ ถึงจะบอกว่าใช้อุปกรณ์ในการช่วยต่อสู้ แต่อย่างน้อยเจ้านั่นก็ต้องมีพลังฮีโร่ในการขับเคลื่อนขุมพลังให้กับชุดอุปกรณ์อยู่ดีนั่นแหละนะ
แต่แต่ว่าพลังของฉันไม่สามารถตรวจจับพลังของหมอนั่นได้เลยนี่นา
งั้นก็หมายความว่าเจ้านั้นอาจจะไม่ได้ใช้พลังของตัวเองในการขับเคลื่อนอุปกรณ์ แต่ใช้พลังจากไฟฟ้าหรือไม่ก็แบตเตอรี่อย่างนั้นสินะ หัวหน้า เพราะว่าพวกเราไปทักทายเจ้านั่นดูหน่อยดีไหมครับ เรื่องนั้นน่ะไม่ต้องหรอกนะ ยังไงซะตอนนี้พวกเราก็มีเรื่องที่ต้องทำอยู่ ขืนเดินเข้าไปทักหมอนั่น มันจะดูเสียเชิงซะเปล่า
นี่พวกเราจะสามารถใช้พลังแบบเดียวกับที่นายใช้ได้จริงๆเหรอ
ๆมันต้องได้อยู่แล้วสิ
คือว่าเมื่อกี้น่ะ นายพูดว่านายจะสอนกระบวนท่าอะไรนั่นให้กับพวกเรา แต่จากเท่าที่ฉันดูแล้วมันดูรุนแรงแล้วก็ยากเอามากๆเลยนี่นา นี่พวกเราจะสอบผ่านจริงๆใช่ไหม
เรื่องนั้นน่ะไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ
ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็เข้าไปข้างในกันเถอะ
อุ๊ยโทษที นี่นี่ถ่ายไว้อยู่ใช่ไหม ภาพแบบนี้นะไม่ได้เห็นกันง่ายๆหรอกนะ พรุ่งนี้ฉันไอ้สกู๊ปเด็กคนดังแน่นอน <laughs> ว่าแต่ว่านายคิดว่าใครจะได้ก้าวเท้าเข้าไปในรั้วโรงเรียนกันก่อนนะ ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ภาพนี้นะถือว่าเป็นภาพที่หาดูยากจริงๆ ผู้ที่แข็งแกร่งทั้งสองคนจะก้าวเท้าเข้าไปในโรงเรียนพร้อมกันอย่างนั้นเหรอ
เออเอ้ยนี่แบมบูเรสเดินมาชนหยานเซินกันทำไมล่ะเนี่ย อย่างกับดูละครหลังข่าวอยู่เลย ขืนเป็นแบบนี้อีกไม่นานคงได้สู้กันแง่
เชิญเจ้าก่อนเลย เอ๋ ถ้าเป็นปกติเนี่ยต้องสู้กันแล้วนะ นี่ไม่สู้กันจริงๆเหรอ ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วล่ะก็ ไปกันเถอะพวกเราอะอะไรกันเนี่ย ไม่เคยเห็นภาพแบบนี้มาก่อนเลย ปกติถ้าเป็นฮีโร่ทั่วไปแล้วล่ะก็ป่านนี้ได้มีเรื่องไปแล้วหมหมอนั่นได้แสดงให้เห็นถึงมารยาทขั้นพื้นฐานที่ไม่มีฮีโร่คนไหนทำมาก่อน นี่มันบ้าไปแล้ว นั่นน่ะสิ แม้แต่เรนโบว์เรนเจอร์เองก็ยังไม่สาวความยาวต่อความยืด ซึ่งปกติแล้วจะไม่ทำแบบนี้ ปกติถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ต้องมีเรื่องไปแล้ว แต่นี่มันใช่เรนโบว์เรนเจอร์ที่ฉันรู้จักจริงๆหรอเนี่ย
เฮ้อเมื่อกี้ฉันนึกว่านายจะได้สู้กับพวกเขาซะแล้วเชียว
หัวหน้าทีมของคนพวกนั้นแข็งแกร่งจริงๆ
เอ๊ะ
คนที่สวมชุดสีแดงคนนั้นน่ะ เป็นคนแรกเลยล่ะที่ข้ายอมรับว่าแข็งแกร่ง นับตั้งแต่ที่ข้ามายังโลกใบนี้
เนี่ยนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยเหมือนกันที่ฉันได้ยินนายพูดแบบนั้นออกมา นี่นายคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับหัวหน้าน่ะทำไมเขาถึงไม่พูดอะไรเลย
นั่นน่ะสิ ตั้งแต่หัวหน้าไปกระทบไหล่หมอนั่น เขาก็ไม่พูดอะไรเลยจนถึงตอนนี้ แบบนี้ดูไม่สมกับที่เป็นเขาเลย
หรือว่าเป็นเพราะหมอนั่นที่กำลังเดินอยู่ข้างหลังเรากันนะฮิไม่มีทางหรอกนะ
อย่าหันหลังกลับไปเชียวนะ ถ้าเกิดว่าหันกลับไปมองแล้วล่ะก็ เธอไม่รอดแน่
หัวหน้านี่มันหมายความว่ายังไงกัน หมอนั่นเนี่ยนะจะ
หมอนั่นนะแข็งแกร่งมาก ฉันยอมรับเลยล่ะ ว่าฉันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา จริงเหรอ
อะไรกันนี่ล้อกันเล่นหรือเปล่า ระดับหัวหน้าที่เป็นถึงฮีโร่อันดับที่สองของโลกเนี่ยนะ จะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมัน
จะใช่แล้ว แถมพวกเราเองก็ยังตรวจสอบพลังของเจ้านั่นไปแล้วด้วยไม่ใช่หรือยังไง ผลการตรวจสอบก็บอกอยู่ว่าหมอนั่นไม่มีพลังฮีโร่เลยแม้แต่น้อย นี่หัวหน้าเป็นอะไรไปกันแน่ ดูจากมุมไหนๆ หรือต่อให้ใช้สัญชาตญาณในการต่อสู้ หมอนั่นก็เป็นแค่คนคอสเพลย์ชุดจีนโบราณชัดๆอะตัวเลขที่พวกเราใช้วัดพลังฮีโร่อะไรกันนั่นน่ะ มันใช้กับคนคนนี้ไม่ได้หรอกนะ ฉันเองก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกัน แต่ว่านี่ก็เป็นเรื่องจริง ที่ฉันไม่สามารถเอาชนะคนคนนั้นได้เลย
ฉันไม่เชื่อหรอกนะ หัวหน้ากำลังหลอกให้พวกเรากลัวอยู่แน่ๆ และอีกอย่างพลังตรวจสอบของฉันก็แม่นยำและไม่เคยผิดพลาดแน่นอน ถ้าเป็นแบบนั้นแล้ว ฉันจะตรวจสอบให้รู้ดำรู้แดงอีกครั้งไปเลย น่ากลัว เรื่องพลังอะไรนั่นช่างมันดีกว่า ทุกคนรีบวิ่งแล้วเข้า
เฮ้ย นี่ทุกคนบนโลกนี้คิดแต่จะเป็นศัตรูกับคนแปลกหน้าทุกคนเลยหรือยังไงกัน สงสัยวิชาแรกที่ข้าต้องสอน คงจะต้องเป็นวิชาการเรียนรู้ความเป็นมนุษย์ก่อนแล้วล่ะมั้ง ในที่สุดวูเมิ่งฉีก็สามารถพาหยานเซินถึงที่พักของอาจารย์ได้สำเร็จ และได้บอกเรื่องราวความเป็นมาในทุกเรื่องเกี่ยวกับการเป็นฮีโร่บนโลกนี้ เพราะในวันต่อมาคือวันที่หยานเซินจะได้เริ่มงานเป็นอาจารย์ประจำชั้นของโรงเรียนแห่งนี้
นี่หยานเซินตื่นหรือยังนะ ผู้เป็นเซียนน่ะเขาไม่หลับกันหรอกนะ ฉันมีสองเรื่องจะบอกนาย เรื่องแรกเลยก็คือ นี่คือใบรับรองการเป็นฮีโร่ของนาย เนื่องจากว่านายสามารถเอาชนะพี่หลานได้ ตอนนี้ก็เลยทำให้นายได้ไปแทนที่ตำแหน่งของพี่หลาน นั่นก็คือฮีโร่ระดับ God Class อันดับที่เจ็ด ส่วนเรื่องที่สองก็คือ นายได้ลงข่าวหน้าหนึ่ง ว่านายคือฮีโร่ไก่อ่อนจอมปลอม ไม่กล้าสู้กับเรนโบว์เรนเจอร์ ยินดีด้วย นายดังใหญ่แล้วล่ะนะ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับในตอนนี้ระหว่างพระเอกของเรากับขบวนการเซนไตห้าสีในตำนานผมว่ามันกาวสุดๆเลยนะเอาจริงๆมันก็กาวตั้งแต่ตอนที่หนึ่งมาจนถึงตอนนี้แล้วด้วยซ้ำแต่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะกาวจนถึงขั้นที่เอาขบวนการห้าสีมาโผล่ขนาดนี้นะครับยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปเนาะสำหรับเรื่องนี้แล้วก็สำหรับวันพฤหัสกับศุกร์นี้นะครับเป็นวันหยุดปีใหม่นะครับถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็อย่าลืมแวะเข้ามาดูกันได้นะครับเพลินๆไปซึ่งผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าวันศุกร์เนี่ยที่เป็นอสูรพลิกฟ้าเนี่ยผมจะแปลแล้วก็ตัดต่อทันไหมนะครับถ้าเกิดว่าไม่ทันผมอาจจะต้องทำรวมเป็นคลิปเดียวแล้วก็ลงเฉพาะวันพฤหัสเท่านั้นนะครับก็ต้องรอดูกันอีกทีเนาะเอาเป็นว่าผมก็จะพยายามทำให้ทันแล้วกันนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้มีเรื่องที่จะมาแชร์กันเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ